คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาเจียนชายนะคะ ลูกค้าต้องการตัดชายให้สั้น แค่นี้นะคะ มันเป็นกระโปรงแบบนี้ เราก็เลยต้องมาขึ้นหุ่นนะคะ ถ้าเป็นกระโปรงย้วยกระโปรง ย้วยวงกลม กระโปรงผ้าเฉลียงอะไรอย่างเงี้ย เราต้องขึ้นหุ่นแล้วก็เจียนนะคะ วิธีก็คือเราก็จะมองนะคะ จะมองจากจุดแรก ที่เราติ๊กไว้นะคะ เราก็เผื่อเย็บลงมาปกติ กรณีที่เย็บชายแบบนี้เราไม่ควรจะเย็บใหญ่นะคะ น่าจะเย็บสักตีนผีนึงก็พอ ถ้าเย็บใหญ่แล้วมันจะบิดนะคะ แล้วก็ตั้งใบมีดเลยนะคะ เอ่อ ตั้งกรรไกรเลยนะคะ เอาต่ำลงมาสัก ครึ่งนิ้วนะคะ จากรอย แล้วก็ เจียนไปเลยนะคะ กระโปรงลักษณะที่เป็นผ้าย้วย ย้วยย้อยอะไรพวกเนี้ย ชายเขาก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ เขาก็จะมีแบบย้วยถ่วง ลงมาข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วเราก็หมุนหุ่นนะคะ หมุนหุ่นตาม เนี่ยข้างหลังมันจะเด้งขึ้นแล้วข้างหน้ามันจะย้อยลง กรรไกรให้อยู่นิ่งๆนะคะ ให้ไม่ต้อง ระดับกรรไกรเนี่ยให้อยู่นิ่งๆ แล้วเราก็ดึงผ้าเข้ามาในกรรไกรนะคะ แล้วค่อยขยับกรรไกร ตัวนี้เขาจะเอาข้างเข้าด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนหางปลาแบบเนี้ย เขาไม่ชอบลูกค้า เขาก็จะให้เอาข้างเข้า เวลาเราดูนะคะ เวลาเราก้มดูว่าเท่ากันหรือเปล่านะคะ เนี่ย เราจะดูจากชายนี้นะคะ ชายด้านหน้านี้ แล้วก็มองทะลุไปถึงข้างหลังนะคะ มองไปทะลุไปถึงข้างหลังชายข้างหลังนะคะ ถ้าเขาเท่ากันเนี่ย เขาก็จะเราก็จะมองเห็นในระดับสายตาของเราเนี่ย เป็นระดับเดียวกันนะคะ เวลาเราจะตัดเราต้องค่อยๆตัดขึ้นไปทีละน้อยนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราตัด แบบ จับจ้วงเอาทีเดียวเลยอย่างเงี้ยมันมันจะสั้นเกินไปกับที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพราะว่า เราเจียนครั้งเดียวบางครั้งมันก็ไม่ได้ ไม่ได้เท่าที่เราต้องการอ่ะนะ พอเราเช็คได้แล้วนะคะ เราก็เอาไป เย็บชายนะคะ แล้วก็เอาข้างเข้าด้วยนะคะ เราเจียนชายเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บ เก็บด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้มันจะมีลักษณะเหมือน ฉีกออกมาคล้ายๆเหมือนหางปลานะคะ แต่ลูกค้านะอยากจะได้เป็น เป็นสอบๆเส้นตรงใช่ไหม เราก็ดูหางปลาเนี่ย ดูเกณฑ์ผ้าเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นแนวตรงนะคะ ให้เป็นแนวตรง แล้วเราก็ ขีดไว้แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่อยากได้ เป็นหางปลานะคะ เขาบอกว่ามัน อยากได้สอบๆอ่ะ เราก็เจียนขึ้นไปหาตรงส่วนที่คอดที่สุดนะคะ ส่วนที่คอดที่สุดของช่วงช่วงข้าง ดูเกล็นผ้านะคะ เกล็นผ้าที่เขาฉีกออกมาจากหางปลาเนี่ยมันจะเห็นชัด อันนี้เป็นข้างนะคะ ข้างที่ลูกค้าต้องการเอา ฉีกหางปลาออก มันมีผ่าหน้านะคะ ต้องลูกค้าต้องการใส่แล้วให้ผ่าหน้าเนี่ย มันฉีกเห็นต้นขา เราก็เลยต้องมาเก็บชิ้นหลังให้เล็กกว่านะคะ วิธีการนะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง ถ้าชิ้นหลังเล็กกว่าแล้วเขาก็จะดึงชิ้นหน้ามานะคะ จะดึงชิ้นหน้า มาที่ตะเข็บข้างก็จะทำให้ เห็นรอยแหวก ขึ้นน่ะ มันก็พูดยากอะเนาะ มันเป็นงานแบบเขาเรียกอะไรเนาะ กึ่งออกงานนะคะ เราก็ตีข้างล่างให้สอบเลยนะคะ ให้สอบ สอบแล้วก็เหมือนแบบ จะผอมเพรียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือตะเข็บข้าง อันนี้คือกลางหลังนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเย็บนะคะ แล้วก็โค้ง เสร็จแล้วเรามาเย็บ ตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บข้างลูกค้าต้องการเคาะช้อนเอวนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่ ไล่ลงไปถึงชายนะคะ ถ้าเป็นเรานะคะ เราจะเย็บเลยจากเส้นเดิมออกมานะคะ ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วกลางออกมาแล้วก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะ เราก็จะไม่เนานะคะ จับเย็บเลย กรณีเย็บแบบนี้นะคะ ไอ้ตีนผีมันจะถีบผ้าชิ้นบนนะคะ ถีบผ้าชิ้นบนให้เลย ล้ำ กับชิ้นล่าง เราก็จะต้อง เวลาเราเย็บนะคะ เราจะต้องดึงชิ้นล่างนะคะ ดึงชิ้นล่างเข้ามาหาตัวเราแล้วผลัก ผลักชิ้นบนเข้าไปหาจักร ผ้าเคปลื่นๆเนี่ยมันจะมีการแบบถีบลงมาอยู่แล้วนะคะ เวลาเราเย็บนะ เสร็จแล้วเราเอาไปโพ้งนะคะ โพ้งตะเข็บข้าง โพ้งมาแล้วนะคะ ตะเข็บข้าง แล้วเราก็มาพับเย็บชายนะคะ พับเย็บชายที่ผ้ามันย้วยๆ มันก็ไม่ได้ย้วยมากนะคะ เราก็พับหนึ่งครั้งนะคะ เย็บไม่ต้องใหญ่มากประมาณตีนผีหนึ่ง พับหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ ม้วนไปหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ ถ้ามันมันลื่นๆเนี่ยมันชอบ มันชอบแตก มันชอบปิ้น วิธีนะคะ วิธีของเราก็คือพับหนึ่งครั้งนะคะ พับหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเวลาเราเย็บนะคะ เราจะผลัก ผลักสันทบด้านบนเข้าไปหาจักรนะคะ แล้วดึงผ้าชิ้นล่างมาหาตัวเรานะคะ กันมันบิดนะคะ ใช้นิ้วเนี่ย ใช้นิ้วเนี่ยดึงผ้าข้างล่างนะคะ เพราะว่ามองภาพมันอาจจะไม่เห็นนะ แต่เนี่ยมือเรานิ้วเนี่ยดึงดึงผ้าชิ้นล่างมานะคะ แล้วส่วนมือนี้นะคะ ดันผ้าชิ้นที่เราพับเนี่ยเข้าไปหาตีนผี เนี่ย ไม่ต้องรีบนะคะ ทำ ทำไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบอ่ะ เพราะว่าถ้ารีบเดี๋ยวมันแตก จับทีละน้อยนะคะ ไม่ต้องจับยาวๆ เพราะว่ามันจะหลุดมือเรานะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเคปหรืออะไรนี่แหละค่ะ มันจะเงาเงา ผ้าเคปเนี่ยเวลามันโดนน้ำมันโดนอะไรเงี้ยมันชอบเป็นด่างนะ น้ำมันจักรน้ำมันอะไรพวกเนี้ย บางทีรีดน้ำเปียกก็เป็นด่างเป็นวงๆนะคะ การแก้ก็คือต้องจุ่มไปทั้งตัวเลย จุ่มไปที่น้ำทั้งตัวเลย มันจะได้ไม่ด่าง บางทีเรารีดไอ้น้ำมันไอ้น้ำออกมันก็จะเปียกเป็นจุดๆอย่างเงี้ย ถ้าเรายิ่งเอาไปซักเป็นจุดๆมันก็ยิ่งด่างเป็นวงๆนะคะ เราก็จะแก้ไขด้วยการจุ่มไปทั้งตัวเลยค่ะ จุ่มแล้วก็ ไม่ต้องบิดก็เอาไปตากเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นกระโปรงย้วยวงกลมหรือว่าครึ่งวงกลมนะคะ ถ้ามันมีการย้วยมากๆ เราก็จะเย็บกันยืดไว้รอบนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีทำแบบนี้มันก็ถ้าเราเจียนไม่ได้อะมันจะเย็บยากนะ แต่ถ้าเราเจียนได้จังหวะเนี่ยมันจะจะเย็บง่ายนะคะ วิธีการเย็บชาย ที่เป็นย้วยๆก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็วิธีการเจียนชายนะคะ สำหรับมือใหม่นะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ